ให้ฟังอ่ะที่ปั๊มน้ำมันอ่ะแล้วมีห้องน้ำแม่บ้านเขากำลังถูๆอ่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วเจอผู้ชาย
ค่ะ
ลากเข้าห้องหวังจะปลุกปล้ำข่มขืนแล้วมือปิดปากอ่ะแม่บ้านบอกใจเย็นใจเย็นห้องน้ำมันแคบ ไปในห้องพักแม่บ้านดีกว่าห้องกว้างแล้วก็เดินตามกันออกมาต้อยต้อยครับพอออกมาจากห้องน้ำแล้วคนเยอะไงแกก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีเลยแม่บ้านก็รอดมาได้ดีนะชิ้นไหวพริบทันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวไปแจ้งความกันนะฮะปรากฏว่าล่าสุดไปเจอตัวแล้วครับนะฮะนี่เหตุการณ์ที่แม่บ้านโดนในห้องน้ำนะเดินออกมาแม่บ้านบอกตามมานี่นี่เดี๋ยวพาไปห้องบ้านอะไรนะห้องพักของแม่บ้าน
อืม
มันกว้างดี
อยู่ใกล้ๆ
เป็นอุบายแม่บ้านเพราะคนเยอะแล้วไงออกมาด้วยคนเยอะอ่ะแล้วคนได้ยินอ่ะเหมือนกับว่าจะไปดักจับอ่ะแล้วเขาไหวตัวทันนะคนร้ายขึ้นมอไซค์แล้วหนี วันนี้เราได้ภาพมาแล้วครับเพราะว่าตำรวจไปตามจับมาฮะตำรวจสภ.เมืองสุรินทร์ตามจับนายรุ่งเรืองอายุ 25 ปีเท่านั้นเองนะ ที่ไปก่อเหตุ นะถูกจับใส่ชุดเดิมนะแล้วคุมตัวไปชี้จุดแล้วเอาแม่บ้านมาชี้ตัวยืนยันนี่ เกิดเหตุแบบนั้นแบบนี้ตรงจุดนี้เลยนะฮะ
แล้วเองเข้ามานี่เลยมากอดเลย
เมื่อไปเจอแม่บ้าน นะรุ่งเรืองยกมือไหว้ประงกประงกเลยนะ
นั่งดีๆขอโทษเขาได้ไหม
ขอโทษขอขมาอ้างว่าวันเกิดเหตุ
เองพูดมาพูดทั้งหมดอ่ะ
นะดมกาวในห้องน้ำของปั๊ม แล้วแม่บ้านเดินมาทำความสะอาดแล้วมันมีอารมณ์ทางเพศก็เลยฉุดไปกอดไปลวนลามแล้วเอามืออุดปากไม่ให้ร้องตอนนั้นเมากาว
อืม
ผมคุมตัวเองไม่อยู่จริงๆนี่ลองไปฟังหน่อยครับรุ่งเรืองคนก่อเหตุครับ
โทษครับ
เองพูดมาพูดทั้งหมดอ่ะ
พอดีวันนั้นผมเข้าไปในห้องน้ำแล้วผมไปดมกาวครับ ดมกาวปุ๊บเห็นพี่ก็เลยแบบ เมาแล้วควบคุมสติตัวเองไม่ได้ ก็เลยไปล็อกกลอนแล้วก็กอดปิดปากพี่
อืม
พอดีพี่ขัดขืนผมก็สำนึกได้ผมก็เลยไม่ทำ
ไอ้สำนึกน่ะไม่ใช่กลัวว่าคนมาจับเหรอ
ครับ
ที่เขาไปแจ้งเด็กปั๊มมาน่ะที่สำนึกได้เพราะตรงนี้หรือเปล่า
ผมก็แบบขี่รถออกไปเลย
กลัวความผิดตัวเองกลัวคนอื่นเขาจับใช่ไหมไม่ได้
ใช่
กลับใจใช่ไหม
กลัว ครับกลัวความผิดนี่ครับ
เลยวิ่งเลยขับรถหนี
เลยขับรถหนีไปครับ
นี่เปิดปากสารภาพละนะฮะตำรวจบอกว่าผู้ก่อเหตุทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วนะแต่ไม่มีเจ้าทุกข์
ค่ะ อืม
ไม่มีใครเอาเรื่อง เนี่ยพอจับได้ก็ต้องปล่อยออกมาจนมาครั้งนี้แหละมีเจ้าทุกข์แล้วเขาไปแจ้งความก็โดนข้อหาไปครับ กระทำอนาจารแล้วก็ว่ากันไปครับ
ค่ะ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง